สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปุณดา นครามนตรี รหัสนักศึกษา 6550111088 สาขาการบัญชีชั้นปีที่ 3 ค่ะ ดิฉันได้เลือกปฏิบัติงานที่บริษัท KPM Consulting จำกัด จังหวัดสงขลา เริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน จนถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2568 ค่ะ รวมเป็น 37 วัน 283 ชั่วโมงค่ะ ภาพรวมของงานที่ทำนะคะ ในสัปดาห์ที่ 1 ศึกษาและทำความเข้าใจวิธีการตรวจสอบบัญชี จากเอกสารของบริษัทค่ะ เรียนรู้วิธีการตรวจสอบบัญชีและภาษีต่างๆ ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของบริษัท อู่เรือดวงประมงสงขลาจำกัด เช็คความถูกต้องของเอกสารที่กิจการให้มาค่ะ เช่น ใบเสร็จรับเงิน ใบส่งสินค้า บิลเงินสด รายการลูกหนี้เจ้าหนี้ ดอกเบี้ย ภาษีซื้อ ภาษีขายค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของบริษัท อู่เรือดวงประมงสงขลาจำกัดต่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดพอทรัพย์ธรณี ห้างหุ้นส่วนจำกัดดาวนภาค่ะ ในสัปดาห์ที่ 3 ได้ตรวจสอบ ห้างหุ้นส่วนจำกัด ดาชินซูช็อป ห้างหุ้นส่วนจำกัดสกอม ห้างหุ้นส่วนจำกัดหาดใหญ่อานนท์ค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 4 นะคะ ได้ตรวจสอบห้างหุ้นส่วนจำกัดหาดใหญ่อานนท์ต่อค่ะ ได้เช็คความถูกต้องของเอกสาร ได้บันทึกบัญชีเดบิตเครดิต ให้ตรงกับใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษีค่ะ ในส่วนของค่าใช้จ่ายและรายงานภาษีซื้อค่ะ ได้ทำกระดาษรียูสค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 5 นะคะ ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของห้างหุ้นส่วนจำกัดหาดใหญ่อานนท์ต่อค่ะ ห้างหุ้นส่วนจำกัด P329 ค่ะ ได้บันทึกบัญชีเดบิตเครดิต ให้ตรงกับใบเสร็จรับเงินและใบกำกับภาษี ในส่วนรายงานภาษีซื้อเดือนมิถุนายนและเดือนธันวาคมค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 6 ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของบริษัทตัน 4289 จำกัด ในปี 2566 และปี 2567 ค่ะ บริษัทนาหม่อมฟาร์มจำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดบัวมังกรคอนสตรักชั่น และได้บันทึกบัญชีเดบิตเครดิต ให้ตรงกับใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี ในส่วนของค่าใช้จ่ายเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์ที่ 7 นะคะ ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของบริษัทเพชรรุ่งเรือง วิศวกรรมจำกัด ได้บันทึกบัญชีเดบิตเครดิต ให้ตรงกับใบเสร็จรับเงิน และใบกำกับภาษีในส่วนของใบเสร็จค่าใช้จ่ายค่ะ ได้ตรวจสอบเจ้าหนี้และค่าใช้จ่ายค่ะ และตรวจสอบความถูกต้องของหนังสือขอคำยืนยันยอดลูกหนี้ ได้เขียนที่อยู่หน้าซองจดหมาย และส่งเอกสารขอคำยืนยันยอดลูกหนี้ค่ะนำเอกสารส่งไปรษณีย์ค่ะ ค่ะ ในสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 8 นะคะ ได้ตรวจสอบงบการเงินและเอกสารของกิจการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาบริหารธุรกิจวิทยาสงขลาหรือบทวค่ะ บริษัทดีเจนเอนจิเนียริ่งจำกัด ได้ตรวจสอบการบันทึกบัญชีเดบิตเครดิต ในส่วนของเจ้าหนี้และค่าใช้จ่ายค่ะ ความรู้และทักษะที่จำเป็นต้องนำไปใช้นะคะ ความรู้ทางการบัญชีและการตรวจสอบบัญชีค่ะ ในทางการบัญชีนะคะจำเป็นจะต้องรู้การเดบิตเครดิตเบื้องต้น ในส่วนของเจ้าหนี้ ลูกหนี้ ค่าใช้จ่าย หรือรายได้ค่ะ ในการตรวจสอบบัญชีนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้การตรวจสอบบัญชีในแต่ละบัญชี เช่น รายการลูกหนี้การค้า วิธีการตรวจสอบคือ การขอหลักฐานยืนยันยอดลูกหนี้ การสอบทานจากใบแจ้งหนี้ค่ะ เงินสดนะคะ วิธีการตรวจสอบก็คือ การตรวจนับเงินสดจริง หรือการขอยืนยันยอดจากธนาคารค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นสินค้าคงเหลือ เราจะตรวจสอบโดยการนับจำนวนสินค้าคงเหลือ หรือตรวจสอบราคาทุนกับเอกสารซื้อขายค่ะ ในส่วนของรายได้นะคะ จะตรวจสอบโดยการตรวจสอบกับเอกสารที่กิจการให้มาค่ะ ทั้งในส่วนรายได้และค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ค่ะ ทางรู้ทางด้านภาษีนะคะ เราจำเป็นจะต้องรู้ด้านภาษีซื้อและภาษีขายค่ะ ค่ะ ความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้โปรแกรม Excel ค่ะ ค่ะ ทักษะก็จะมีทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ ทักษะการสื่อสาร ทักษะการบริหารค่ะ ค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการแก้ปัญหานะคะ ในด้านเอกสารปัญหาที่เจอคือ เอกสารที่ได้มาจากลูกค้าไม่ครบถ้วน เอกสารมีจุดผิด ข้อมูลไม่ครบถ้วนค่ะ แนวทางในการแก้ไขนะคะ เมื่อได้เอกสารมาไม่ครบ แจ้งพี่พนักงานให้ทราบ เพื่อให้ติดต่อกับลูกค้า เพื่อให้ลูกค้าส่งเอกสารมาให้ครบถ้วนค่ะ ค่ะ ในด้านสถานที่ฝึกงานนะคะ สถานประกอบการอาจจะมีพื้นที่เล็กเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนคนที่มาทำงานค่ะ เครื่องถ่ายเอกสารมีปัญหาบ่อยครั้ง แนวทางการแก้ไขนะคะ ก็คือการเก็บเอกสารหรือการจัดพื้นที่ให้เข้าที่เข้าทางเพื่อให้มีพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นค่ะ ในส่วนของเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ เมื่อเครื่องถ่ายเอกสารมีปัญหาให้เรียกพี่พนักงานมาช่วยเหลือค่ะ ค่ะ ในด้านของตนเองนะคะ ปัญหาที่พบเจอก็คือ ไม่กล้าที่จะบอกปัญหา หรือกล้าพูดกับพี่พนักงานค่ะ ไม่คุ้นเคยกับการตรวจสอบบัญชี เช่น ตัวย่อ วิธีการตรวจสอบ ติ๊กมาร์กต่างๆ แนวทางการแก้ไขนะคะ เมื่อเกิดข้อสงสัยควรที่จะถามพี่พนักงานโดยตรงเลยค่ะ ไม่ควรที่จะคิดเอง ควรจดบันทึกเสมอเมื่อพี่พนักงานสอนงานค่ะ ค่ะ ในด้านการตรวจสอบนะคะ ปัญหาที่เจอคือ ไม่คุ้นเคยกับการใช้ตัวย่อติ๊กมาร์กในการตรวจสอบ วิธีการตรวจสอบในบางบัญชียากต่อการตรวจสอบค่ะ แนวทางการแก้ไขนะคะ พยายามทำความเข้าใจจากที่เรียนหรือที่พี่พนักงานสอนให้มากที่สุดค่ะ หรือเป็นการจดบันทึกเมื่อเราเกิดข้อสงสัยเราจะได้เอามาดูได้ค่ะ ค่ะ หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ ก็คือบอกพี่พนักงานโดยตรงค่ะ ให้พี่พนักงานมาช่วย ค่ะ สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานนะคะ ด้านการบริหารจัดการระบบตนเอง ก็คือได้ฝึกให้ตัวเองมีระเบียบวินัยต่อการตรงเวลาในส่วนของการเข้างานค่ะ ได้ฝึกการรอบคอบและความละเอียดในการทำงานค่ะ มีสติในการทำงานทุกครั้งและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ค่ะ ค่ะ ในด้านของการทำงานกับผู้อื่นนะคะ ได้รู้จักการทำงานเป็นทีม เนื่องจากมีพี่ๆต่างมหาลัยมาทำงานด้วยค่ะ การรับฟังและสื่อสารกันตลอดการทำงาน การแบ่งแยกหน้าที่ที่ชัดเจนในการทำงานค่ะ ด้านการปรับปรุงตัวเองนะคะ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มากขึ้นค่ะ เมื่อเราได้บริษัทที่ต้องมาทำนะคะ เราก็ควรจะทำให้เสร็จในเวลาที่กำหนดค่ะ รู้จักการรับมือและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า กล้าที่จะคิดถามเมื่อมีปัญหาหรือติดขัด ค่ะ ในด้านของเทคนิคและวิธีการนะคะ ได้ความรู้ด้านการตรวจสอบบัญชีมากขึ้น เป็นแนวทางในการทำอาชีพในอนาคตค่ะ ค่ะ ในการตรวจสอบบัญชีครั้งนี้นะคะ ก็ได้ความรู้จากบริษัทจากพี่ๆที่พนักงานมากขึ้นค่ะ ในส่วนของการติ๊กมาร์กหรือในส่วนของการตรวจสอบยอดต่างๆ ค่ะ ได้ทบทวนบทเรียนในห้องเรียนด้วยค่ะ แล้วก็ได้มีการวางแผนในความลำดับสำคัญค่ะ ข้อเสนอแนะต่อหลักสูตรในการเตรียมนักศึกษาฝึกงานรุ่นต่อไปค่ะ ในด้านของการหาแหล่งที่ฝึกงานนะคะ แนะนำให้เลือกสถานประกอบการที่เป็นการตรวจสอบบัญชีโดยตรงค่ะ โดยเราจะได้ปฏิบัติงานจริง และได้ความรู้จริงค่ะ ค่ะ ปรึกษาหรือถามรุ่นพี่อาจารย์ที่เคยมีประสบการณ์ในการฝึกงานในสถานประกอบการนั้นค่ะ ค่ะ ศึกษาที่อยู่และข้อมูลเกี่ยวกับสถานประกอบการให้ชัดเจนค่ะ ค่ะในด้านเอกสารนะคะ หากฝึกงานที่เกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชีโดยตรง ให้ศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการตรวจสอบบัญชี ใบเสร็จต่างๆ ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับภาษีซื้อภาษีขาย หากฝึกงานเกี่ยวกับภาครัฐนะคะ ให้ศึกษาเอกสารการรับส่งหนังสือค่ะ ค่ะในด้านการเตรียมตัวไปฝึกงานนะคะ ควรทบทวนบทเรียนความรู้ขั้นพื้นฐานให้พร้อม โดยเน้นการตรวจสอบบัญชีเป็นหลักค่ะ แต่งกายให้เรียบร้อย เตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนให้พร้อม และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ในด้านการฝึกงานนะคะ มีความขยันในการทำงาน มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะ ตรงต่อเวลา มีความรอบคอบ ไม่เล่นโทรศัพท์ค่ะ ค่ะ ในด้านรายงานการฝึกงานนะคะ สอบถามหรือศึกษาข้อมูลจากสถานประกอบการให้ครบถ้วน จดบันทึกประจำวันทุกวันในการได้รับมอบหมายงานในแต่ละวันค่ะ ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ